วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไป สุขสดใส ไม่เคยเดินตาม วันเวลาหมุนเปลี่ยนโมงยาม ตามทับถมแต่ความทุกข์ทน ในเวลาเหงาเปลี่ยวกำมล
ขนาดแฟนซ่าครับ
เอาความ
มีสมาชิกสี่คน ครับวิ่งความเร็ว ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มาเข้าสู่ ตัวเมืองปราจีน
การต่อเติมบางเวลาได้มาช่วยเสริม สารเป็นความสดใส ไม่มากมายให้แค่มี
สถานีรถไฟ เราก็จะจุดวิ่งต่อไป
มีความหวังเป็นทางสร้างธรรมมีความช้ำเป็นกำลังใจ เอาความจริงที่แตกสลายใส่เบ้าล้อมรวมเป็นพลัง เอาความเลวที่เกาะเกลอะกรังกลั่นมันทิ้งกลิ้งเป็นตะกอนเอาน้ำตา
กำลังเดินทาง ขึ้นสู่ เขาใหญ่ครับ
เปียกหมอนไปราดรถร่างคนรุ่มร้อนให้ชุ่มเย็น ในยามยี ฝันนั้นล่องลอยดุจหิ่งห้อยแสงริบรี ฝันนั้นยังม
เดี๋ยวเราจะ
ี
ขึ้น ทางชันมากันสี่คนนะครับก็ทยอยขึ้นครับ ตอนนี้ก็พักเข้าห้องน้ำ ก่อนที่จะเจอ งานใหญ่ ดูรอยยิ้มแล้วยังมีความมั่นใจอยู่ ครับครับ ฟังเสียงนก ร่มรื่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เดินทางต่อ อีกยี่สิบโล ก็มีนักปั่น และนี่คือการปั่น ครับ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง ครับแล้วนี่คือการ เขียว ถนนแต่รถนี้รถเยอะหน่อยมาเรื่อยๆเราก็วิ่งชิดซ้ายครับให้ทางกันไป <laughs> รถเยอะมากครับระมัดระวัง แต่ทางน้อย
ที่ให้อาหารกวาง
เออใช่ใช่มีรูปสัญลักษณ์ ครับก็จะต้องลงเนิน ยาว ก็ นิยมมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส ในคืนเดือนดับ
เยี่ยมครับผม
รอตะวันรุ่งรางจะลาลับไม่รบกวน ยามคุณราวรันจวน ก็จะหวนแสงหิ่งห้อย รอยเรื่องรองในคืนข้างแรม
ครับ ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปจุดกันครับ ครับ ใกล้ห้องน้ำ นะครับว่ารถ บรรยากาศวันนี้คน
ฝัน นั้นล่องลอย
ปลอม
ดุจหิ่งห้อยแสงริบ
สำหรับวันนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้ ต้มน้ำครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมี ขนมปังนะครับขนมปัง ต่อ น้ำ เดือดก็จะโอเคเตรียมตัวไม่รีบร้อนอะไรมื้อเช้า <laughs> ยามเช้าอุณหภูมิอยู่ประมาณสัก สิบเจ็ดสิบแปด หลากหลายเต็นท์ มาทักทายยิ้ม
ฝัน นั้นยังมีสิ่งสดใสในคืนเดือนดับ
ออกมา
รอตะวันรุ่งรางจะลาลับไม่รบกวน ยามคุณราวรันจวน ก็จะหวนแสงหิ่งห้อย
ต่างชาติปั่นทัวริ่งมาสองท่านนะครับ
รอยเรื่องรอง
ด้านหลังอยู่คนนึง เป็นไงครับวันนี้
ใช้ได้
ได้
คราวหน้ามาแก้ตัวอีก
เดี๋ยวแก้ตัวอีกคราวหน้าจะทำเวลาดีกว่า เนี่ยนี่ขนาดมีกำลังใจดีเนี่ยถึงมาได้ เก๋าอย่างเดียวเนี่ย มีความเก๋า
แด
ไปไป
ง ฝัน
ไป
นั้นล่องลอย
ไปแล้วครับ
ดุจหิ่งห้อยแสงริบหรี่
ขึ้นเนินลงเนินแล้วไป
ฝัน
เสือหนึ่งกำลังย่องเบาลงมา
นั้นยังมีสิ่งสดใส
เดี๋ยวครบแล้วเดี๋ยวเราจะไป
ในคืนเดือนดับ
ทานข้าวกันนะครับ ล้างหน้าล้างตาแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวกัน
รอตะวันรุ่งรางจะลาลับไม่รบก
ที่ปั๊มบางจาก
วน
แถววัดบางกระเบา
ยามคุณราวรันจวน
เที่ยวก็ เรียบร้อยปลดทุกข์
ก็จะหวนแสงหิ่งห้อย
กาแฟสดข้างในครับกาแฟสด
รอยเรื่องรองในคืนข้างแรม